สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เล็กอภิปัณณ์นะครับพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นพื้นที่ปลูกทานตะวันต้นแบบของเราอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของทานเจ้าของพื้นที่ทานตะวันกันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับผมอันนี้น้องฝ้ายพื้นที่ตรงนี้เนี่ยออยู่แถวไหนครับ
อ่าอยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะอำเภอหางดงนะคะตำบลสันผักหวานค่ะก็ไม่ใจไม่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะขับรถจากสนามบินก็ประมาณสิบกิโล
ครับ อ๋อ อ๋อครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นแปลงต้นแบบในการปลูกทานตะวันของบริษัทชาชานะครับแล้วก็ถึงเวลาเตรียมจะตัดแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้ววิธีการตัดอันนี้ให้ดูตัวอย่างเบื้องต้นนะครับก็คือนี่คือดอกทานตะวันใหญ่มากนะครับแล้วก็ลำต้นนะครับเราก็จะมีการตัดตากการเฉียงของเรานะครับเราก็จะเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกเกษตรทดลองปลูกก็จะได้ดูตามไปด้วยนะครับกับท่านใดที่สนใจเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตัดอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาเราจะตัดนะครับเราก็จะดู รูปแบบนะครับนี่คือลำต้นนะครับเราก็จะมีการตัดเฉียงปลายแหลมตรงกลางประมาณท้องของเรานะครับตัดออกมา นี้นะครับให้ทางนี้จะเป็นปลายแหลมนิดหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการวางนะครับเพื่อที่จะตากโดยการตัดตากนะครับจะเฉียงสี่สิบห้าองศานะครับ คือรูปแบบประมาณนี้เลย นะครับนี่คือวิธีการตัดตากดอกทานตะวันที่ได้เวลาระยะเวลาในการตัดตากแล้วนะครับเราจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดด้วยการประมาณ สองถึงสาม วันในการตากเพื่อที่จะให้ความชื้นออกไปนะครับท่านใดที่สนใจก็อย่าพลาดติดตามชมนะครับแล้วก็ดูแปลงพื้นที่ต้นแบบของเราได้ที่นี่เนาะ
ใช่
ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องฝ้ายเป็นผู้ที่ตัดสินใจเพื่อทดลองปลูกนะครับดอกทานตะวันของชาชาของเราในครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเรื่องของการเก็บ ดอกทานตะวันทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะติดตามกัน ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ